สวัสดีครับทุกคนพบกับตะภูพาลุยในช่อง YouTube นะครับไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้เรามาแชร์ครับแชร์ ข้อดีข้อเสียในการห่อขนุนด้วยมุ้งตะข่ายนี่นะครับ ด้วยมุ้งตะข่ายนี่มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรครับ เราจะมีข้อทำคลิปมา2คลิปนะครับ คือห่อด้วยมุ้งตะข่ายกับห่อด้วยกระสอบนะครับ เราจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูว่า ห่อมุ้งตะข่ายกับห่อด้วยกระสอบมันแตกต่างกันอะไร แล้วเรามาแชร์ข้อดีข้อเสียในการทำห่อขนุนด้วยมุ้งตะข่ายกันครับทุกคน ข้อดีในการห่อขนุนด้วยมุ้งตะข่ายนะครับแล้วก็คือข้อดีที่1เลยครับ ป้องกันหนอนและแมลงครับผม ข้อดีที่2ครับเปลือกจะเป็นสีเขียวสวยนะครับ ข้อดีที่3นะครับลูกขนุนได้รับแสงทำให้เนื้อสีเข้มนะครับ ข้อดีที่4นะครับไม่ต้องเสียเวลาซื้อยาและแมลงมาฉีดบ่อยๆครับ ข้อดีที่5นะครับ เวลาลูกขนุนแก่ก็ดูเปลือกง่ายๆนะครับ ข้อดีที่6นะครับสุขภาพเราก็จะแข็งแรงนะครับ เพราะเราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะครับผม ข้อเสียง่ายๆมันแทบจะไม่มีนะครับ ข้อเสียอันดับแรกก็คือเราต้องเสียเงินนะครับ ซื้อตะข่ายนี่นะครับ ถ้าข้อเสียที่2นะครับ เราก็ต้องเสียเวลาในการเย็บตะข่ายนะครับ แล้วข้อเสียที่3ถ้าเราไม่ซื้อตะข่ายแล้วเราไม่เย็บตะข่ายข้อเสีย3ก็คือเราซื้อจากที่เขาสำเร็จรูปนะครับ แต่ราคามันก็จะแพงกว่าครับทุกคนเนี่ยข้อเสียการ ก็ ถามว่ามันก็ไม่เสียนะครับคือการ ลงทุนนะครับ เบื้องต้นเพื่อจะให้ผลผลิตเราที่เราดีนะครับ ก็มาแชร์กันสำหรับมุ้งตะข่ายห่อขนุนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแชร์อีกคลิปหนึ่งครับด้วยกระสอบนะครับ มันจะมีความสูญเสียแตกต่างกันไป นี่คือข้อดีข้อเสียของการห่อขนุนด้วยมุ้งตะข่ายง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ว่าทำไมต้องห่อและทำไมมันมีข้อดีอย่างไร แล้วมันห่อพันนี้กับห่อหลายๆแบบมันแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาแชร์ครับ มาแชร์ครับกดติดตามไว้กด Subscribe ไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ตะภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยเราทำสิ่งดีๆมาแชร์กันนะครับ ที่เป็นประโยชน์ ต่อตัวเองและต่อ รวมๆครับผม ก็นี่ฮะก็เราก็นำเนี้ยห่อขนุนก็ง่ายๆครับทุกคนดูครับ เราก็นำตะข่ายมานะครับ นี่คือตะข่ายที่ซื้อมานะครับนี่แบบนี้จ้างเย็บครับ เย็บจ้างเย็บมาก็จะเป็นสำเร็จรูปแล้วก็มารูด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 นะครับนี่ฮะเสร็จครับการห่อขนุนง่ายๆใครๆก็ทำได้ครับ ข้อดีข้อเสียในการใช้มุ้งตะข่าย